ဟာလာကေဂောလာကေနီလာကေတီတကိုတရမာကိုမကောကောဒီကောကတဲ့ပရာတဟညာရကဟပက်တီနော်ဖာပြတီတကိုကိုမကောပကွာတာဖိုစေဖာလေတာဂေခီခါနာဘာတော့မဲသူကနဟူဘာဒီတဲ့ဘာဘာနော်ငါကလေကနာပြတော့ကွာနော်တတ်တခါနဲ့တကရာယူအမီလေယေသာလာဒီကလီဘီတလေယေသာနဲ့ပယောကလောနော်တဲ့တဲ့ဟောဘာကညောကောလပကောနော်ယူကောလတမ်ရတ်နော်အခုစားနေတမေဘာဒီဘာကပါအဝဒပဖုပကရကနော်အောစီချူနာဟာအောစီတနော်ဖီတာတာနော်မာတာဘာနာဟာကေနာအေလောချိုကေဒါမာတကလမေတကလတီเออมาเสพามากุมาဂောတာပိုတာလီတာပေါ်တာလောနေပါမာသာလောအမမတဘာပါတဘလခေါနေဒဲပြမမဲဦးကြီးဒါမာတဲ့ချုံမဝဲလေမာကြလဲတာလေယဝါတကအေးနော်ယကလောဖာကွာတော့ယတိုခုကွာလဘာဒပတေခုဖလခုမပွားဒပမီပပွားမူမူနော်နော်အေးတာဟဲဝီကြတဲ့ယကဝိနာချိုညောတူလာကတထီအသနော်အဝဲပါလောသာဒီနေမာတကနေမာဖာဂေတကညာနော်ကတဲ့ကိုမကောမဲမဲလပမာတမောနေဒီဘာတော့อืมကြီးတပ်ကလောအခုတနေတာအဘလောဘလောတော့ဝဲချုံမဝဲအေးတဲ့ကကွာဆိုဝါတီတလည်းယဝါနေကကေတော့ဝဲကယောကယောကြတဲ့ကကွာထေဝါကယောကယောမောဝဲမာတော့တနိနေကတက်ကတော်တာနော်ဒပါကေခဝဲကလဖိုချေဖိုလာအတာဥတော်လာထပူနေဒါဝါခေစီပွေဖဲတနီတကိုခီကိုနေဘာဟီလောကမီနီလောဒတနာဝါနေလေအော်စီနေအော်စီတဲ့အကူမောတကောဟကေကပီကပါမမလောဘလောနေဝရနေတာဒလညာတာတာလေထောလေထောအိုဒီပါဝဲဖဲနေခါနေဝဲလေ <coughs> ခေလေခုနေဝဲလေပွေနေဝဲဝရယောပလီယေသာအချစ်ကုချစ်ကလချတ်နာနေချက်တော့ဝဲခုမနေကီဒီနေဝရမာရမဲတူစုကရိလာမုန်နော်တော့လေအဝကွာနော်တော့ဘာဘာနေမာတော့ပေါ့ခွာအမေသနာဒင်းတော့ကောတော့ခုမနေလေဥခေါ်ဝါလုကလေဖာဒင်းနေပပွားဝဲတဲ့ဘောဝဲတဲ့ကဘာကေရကဝကွာသုနာကျေဖိုးမအိုလာစာနေတတိကခေါနေဝဲမာဝဲတဲ့စနာဝရကလဖုလုကဝဲခိုဒဘာဒေါ်တဲ့ကလိုရတဲ့နော်ကောလေရတဲ့လူပြန်နာခေါနေအာဝဟာကေလေနာကပေကပါဟေးမန်ကအိုလကလေဘူးလေယာနေကလေဘိုးပေါ်ကလောနော်မသူရကေနော်ဘတ်တီဘတ်တဲ့သူကကောတဲ့ကေရောသူတာဘတ်ဒိုဘတ်တီအော်အဝါကေဘူထောဘူထောပတော့ဝခါရဟိုင်ဟိုဝါမဲ့တပွေတော့ကွာရတာတဲ့အော်တေဝဒสวัสดีครับเยตาเดวเดวนั่นแหละไปเลยเดี๋ยวเล่หาเลยกูมอดก่อหิมอดวะนาเน่ปะเตวดันอสิชุแม่เดจาเนมเตวปปิ จีปมาเคด บ้าตบลบลอปบ้าออสิเจเดวดาดีตอเลปสุพอทีพอ อาเยตาตกาเนี่ยตาเตอไม่บ้านไหนน่าหูนเกรามาไอ้เนี่ยปาเลเตอร์อยากคนเนี่ยบ้าให้อุขอนเกล จอดนอตอเกิดเตน่าโปรพุทโคที่ว่าคนเนี่ย นายบ้าคานาไม่บ้าตอนนั่นแหละอ้าวเวบาลเวตุเลข้อที่เนี่ยนะสิญญาลามา บาลตุเลข้อที่มายาจะนี่เก ยตาเตเวดา ยานาหูเลนเกสุเกพาคุณเกมาเดมาลอนมามาหากูหากอตาโพตาลีนมันบ้าปูวันตาเลเลลอบ้าลูท่านตาลอเมีย อาเมกะจายตาเลคีนี่ตมาลบาเดบาลเวดา ดาปามูสิมยอาจูเลบุเลพอดาเดลีลอ บุเวอกิตาชูดา เอเดวดาวิสาจูมาเดมาลอยาเกพอเราเวดาชทตะเกลตาพอเราเวยตากาพลคีกิกาทีเนด บอกกชทกาตา นอกก็นั่นเนี่ยเออเราตาจะลีเนาะจะก็ชูนอกเกวนเนาะ ที่ว่าขออามาปลูเลตาเลยเยตากาเนี่ยตุ้ยเราตาเลยเยตากาเนี่ยกวนนอกกวนคาไว้เออมือนี่มือซอไว้ แกชอเลยมือ เอาไว้บ้าให้โทเซเราไว้จืมือกลเนี่ยชอเราจืมือกลเนี่ย ลอตีเนาะอย่าอย่าเลยจ่าว่ามาเลยคีเนี่ยไม่มาเดิมาลอเนี่ยเกเนี่ยไม่เอเนปูปอเนี่ยไม่เลิกคีเนี่ยดูอยากให้พ่อน่ะแต่แต่ละอยากปลูน่ะเลยทอบุหรอ ตมาละบ้าวิสาจูแต่เวลาเลิกคีเนี่ยแต่ว่า โอ้ ที่ญาเนี่ยแต่จบพอเดี๋ยวถ้าป้ามูสิโยเก๋แวกับปีกับป้าเนี่ยดาคู่มาทุลมาดามาเกจิเลยที่เนี่ยเนาะ กันแล้วว่ากูสอนโอ้ขอว่าอะไรควรเราเดเมดทีตกี้ดี เอาว่าเก็บพาราคุบเรา มาสอบอ่ะ เออว่ามือปลาแต่ว่าได้ เดี๋ยวตัดต่อบ้ามรอนะเกดก็มือนี่นี่เด้อ ว่ามือปลา ตัวก็ชอบกาอ๋อ มาเอาแต่อย่าเอ้ยอยู่วัดหาญาหาเกตแต่อย่ามือกี่เล่นน่ะก็อย่า แต่ว่าได้เด้อ ไม่พอไม่พอทีวีเลยไม่ตวีว่าเลยจะก็พอเกจะก็มากุนตา เอ๊แต่ว่าพอกุนเมนทีวีลิมั้ง ที่คนน่ะมาคุยแล้วเนี่ยเมคุยแล้วเนี่ยที่เอาไว้อ้อมีก็เขาแต่เปียวไว้เสียเปียวไว้มาตาเกเนี่ยบ้าบลอโคตรล้อตะกลอลอคอผู้ว่าจะตาหมูโดนเลยเนี่ย มาเจ้าเนี่ย ตาเกตากลุจะเลยทางยันฮักกินลอชอดูเลยนะ อย่าบ้าสักสิ่งอย่าง ว่ามาแต่เกมุปลาเออแต่ว่าเยตากันโอ้คอยอะไรเกลตาเนี่ยล็อกเยตาเนี่ยเยตาดิคลิปบี้เลยด้วยยก็เลิบอย่างว่าเนี่ยอาณาดูเคตีก็เราด้วยก็ต่อยาเป็นก็ขายาเป็นก็พ่อยาก็เจอยากวยนอกกวยขาเดี๋ยวมียตาแค่แค่บลอนไม่เช็ดทุลเลยจุมุกแล้วเนี่ย ป้าเลคีมุกว่าเออวิสาจุลอยแต่มานะจานี่ละบาเลยหากิสู้กับพาคูละบา ยแม่มูเดยมูเลยมีเลยก็จุดูละขาชุญญาเนี่ยยเฮน่ะตาเออลอลอลอตีลอเชลอแค่ก็เยซากันเนี่ยไม่เยซาดิคลิปบี้กันเนี่ยไม่ให้จานะเนี่ยแต่ว่าแต่บ้าเลยเออนวานเนี่ยเกท่ากันลี แต่สู้แค่พาคูละบาแต่มาเดมาลอแต่มาหาก็ได้พุทธลีละบา อามาได้เลยไม่มาจะเนี่ยเดี๋ยวเกเวพูว่าภาษามือเวตาปว่าโอรกาเด้อ တချိုခါပဒိုရပအဲဘပဝါရပချမူလာလပကိုခုလာသာဖူချိုဘခါချီဒချာဝဲနေစတဝဒချာတော့ဖိနေနေဖူပွားဘိုနေပါနာလိုကေမနာဒအော်လောချာကေစီရချက်လိုကနာနေပွားချက်ခုတာကထဖောကမမေလောကောလောကောတာဝဲလေယေသာဒီကလဘီကဖော <coughs> ဝဲနေတာတဲ့တီနော်ဖာတာတဲလုကွဲတေခါ เด <coughs> เดตาแต่ขี้ขาดคาเนี่ย นอกูมันก่อนเนาะ ตาแต่ขี้ขาดคาเนี่ยบักขาวเราเลยหมูโชดกันเลยเสียด้วยมาเว้เนี่ยไอ้หักคืออ๋อขาอ๋อเนี่ยเลยละขาเราข้อเนี่ยไม่ขา <coughs> ไม่ต่อจากแล้วตาพาเนี่ยฮะเกปูตาพาหรอ ไม่ต่อจากตาโมเนี่ยเนี่ยตาหมูหรอแล้วหมูชนเนี่ยบ้าเด้อเอาเวลาปะโกเวลาตาเออหรอเยไม่ต่อจากแล้วก็ขาตาโหพาตาขอพาบักขาพาที่โมน่ะแกขาเนี่ยมา <coughs> เอาไว้ถือตาอยู่ตากอตาในน่ะหมูชนกันนะ เดาตาเซตาบ้าหลอชอดมีเนี่ยบ้าขาละตาข้อล้อเนี่ยโลที่โมบ้าว่ะ แล้วที่ก็ตาข้อล้อเนี่ยสิ่งเงี้ยวละเอาไว้ตาเยทูตาเยเจียเมตาหัวตาขวาเมตาอุตาโซ่เว้ยเมทอติตาโซ่ข้อล้อเนี่ยสิ่งเงี้ยไว้แค่ละแค่ชีหรอ กูตาเนี่ยว้า อามาเขาดูตาญาเลยไม่คุลานะสักเฮ้ยเราปัญญาเนาะโอเคแต่ละโอเคจอว่าให้ออเดอร์มุ ให้ออเคเวดาก็ติดพันเนี่ยเนาะ วิเนี่ย <coughs> อามาได้เอ้นะยวัดไกมาอาเซตาบักเลตากูบักกูเสียวบ่บ่ญาบักเลตาคอลอคันเนี่ยตาหญารืออะไรตาไม่ฮาเกรือยบ้ายบ้ามากว่าว่าตากูบักกูเสเจเนาะอามาชมมุจาเนี่ย อามาเด้ <coughs> เลละคู่ทอกผู้ป่าเขาโคเล ก็ ก็แม่งญาเนี่ยตะกี้ดีพมาลอกเรเวมาพอเวเปรกละเนี่ย เนาะဒီတော့လဲပွာဖသာလုကွဟခုကမှုနော်မကွာဖော်ပါကြပရက်ကလာနေ แต่ที่กว่าคนเนี่ยกว่าจบพลาแบบอ่านะนะว่าเกลนะเกปืดตาหุพับกาดดูนะเกลนะว่าเขาตาบุยตาเจฮะเกลตะกว่าตาละเดชบาว่ากรอจีละละคนเนี่ย เอาว่าตะกรอละละจีละละคนที่ว่าคนเนี่ยแต่เลนะนี่กลาละเว อาสาพากละนะ กิกาที่ภาคละละเขาคุกมุกละเนี่ยที่ว่าคนเนี่ยอลอโอเนี่ย แต่ที่คนเนี่ย เอาว่าฮักเกที่ว่าคนเนี่ย ฮักเกก็ทอกคอเด้อกว่าเขาได้ตับลาว่าแม่น่ะเฮ็ดตาคันตาดูแลน่ะ จะเมื่อว่าว่า ตาโพตาคาตาโพตาลีเฮลเดคอที มีมีอ๋อ เดี๋ยวจะตาที่นอมีบ้านเนี่ยที่ว่าตาคอลอดชูเนี่ยเนี่ยจะยาตาบ้าบ้านเนี่ยพูดว่าว่า เอาว่าจักได้กูตาโหดูละ อ่าเดบุเป่าลาบลอจะก็กวารีอุขอกยอกยอแต่ว่าบ้านบ้านเนี่ยหักหัวเขาตาชูใจเนี่ยเอาว่าตากวาอย่าแต่มือบักอุบาติติเดี๋ยวตากซาเปียยสุซาเปียยสายก็กวาเปียแล้วลอติลอเชดิ ดามาเรียกว่าซื้อแต่บ้าปะจีเมตาคอลอไกตาดูแลสิเนี่ยมากูไกลจะกว่าจะกับปลีแล้วทอดตากยอกยอยามาเนี่ยเตียวจ้าเนี่ย เอาไว้ดกว่าที่กว่าชาวดว่าอีเอนะ <coughs> ย จีเมตาผาข้อลออะไรตาผานะข้อลอมุโลหมอเดี๋ยวจีเมตาดูข้อลอตาผาข้อลอเด ละข้อตรากระชูบุเนโอกาดาข้อไม่พูดเบ จะแต่ยาตบ้านะ ว่ากว่ากว่าแวปูแต่ยาบ้าบ้าเลยตาคอลอใจเดผาละปลาปูผานอผาตีอตาผาเชลขาวเด ปสิญญาเหลือเดตาพุตาคาเดตาคอลอคันเนี่ยมึงปัวมากยอยอยก็กว่าตุเลยสิญญาหรอเด อืมอามาดมาจอยออามาดพอทอมีพอทอที เดกูลกาลเวตาหุพาตุนะเวเนี่ยตตูสุนเจบากว่าถือถือตาคอลอคันเนี่ยกว่ากว่ากว่าปัว ตาเนี่ยเวมาย้อนนึกเวสิญญาเวนะกว่ากว่ากว่าเปียอ่าตากว่าจะแต่สิญญาบ้านเนบยาอยู่ เนบยาเว ตาคอลอตายาเวตบ้าบ้า เดนเนเนละตาพตาคาคอลอกได้เยอะบ้าชาตนาเกเล ตาคอลอคันเนี่ย จะที่ว่านอนบลอบ้า ป้าสาดมือว่ามือว่าทางยาหรือป่วยอ๋อมีแต่วิบ้า ยาหรือบ้าขาแล้วตาคอลอโอ้คุสุตเบอร์ว่าตาคอลอคาจะกว่าเดจะสิญญาบ้าเนี่ย อามาเรพูว่าโลบาขวยล้อเมออเลเมขอบ้านนอมีบ้าอายอเม สาตมือว่าเดตาละตาคอลอเนี่ยจี้ยาปูบ้า จะกว่าเนี่ยจะสิญญาที่กว่าหรอเดี๋ยวจะกว่าเนี่ยจะที่คอลอเนี่ยจะปอเนี่ยจะขาว่าก็ดูเดี๋ยวหรอแต่ยตาพูตาคาเนี่ยเลยจะอ้อวิดูเนี่ย ป่า อามา ก็ยยมาก่อนนี่เนี่ยเลยจ้ะนะ อามาเดี๋ยวดาพูว่าเออพูว่าเออได้สมมติเลยนึกว่าตาเซโคตาเนี่ยยยซาเปียรนะยมากว่านะมอเดี๋ยวยเลกลาเรากิกาที แพ้ฮอกโคกมุโลเนี่ยเลยช่วงตา นึกว่าตาเซนึกว่าเปียกว่า อัตตากเมเวแต่ว่าแพ้จะกว่าคันเนี่ยกิกา ยแทกตะปูเคอร์ไว้อยู่อยู่เนี่ยว่าลอตีดอกแพ้ยนั่นหลบยาเนี่ยปล่อยแทกตะปูเคอร์นั่นลอตีแต่ เอาไว้อ่ะเพี้ยกันไว้จ้ะเนี่ยเนาะอะไรมาเขาเด้ นี่ไว้เนี่ยเนาะ เด้อไว้อ้อกันไว้เมอ้อกันไว้ที่เดี๋ยวที่ผู้ว่าพูด อืมแต่เนี่ยบ้านเราพูดโอนอกันว่าว่าก็มูโชกันเนี่ยเนาะบ้านก็ทอบว่าแต่ยีตมอยบ้านเนาะ อ่ะคนตาเนี่ยไม่ได้ต่อมูโชกันด้วยมากรอกันเนาะไม่กว่าได้กว่าจานเนี่ยหรอกว่า เอาไว้กูมอดก็เส้นเนาะไว้ไปให้แต่หลอนนี่ตมูก็กูมอดก็ตาตาเกขี้ขาหาไงเนาะบ้าขะเลยเยตาดิคลิปบี้เด้อมูโชละกว่าตาคอลอเซเนาะอืม ชมตาเลยกูมอดก็ไม่น่าหูบ้าชาตนาเกเด้อแฮกันนับยาว่าตบลอดมาไม่มาตาดีเลยเนาะโอเค เอาไว้ได้จิบลุจิพวก บ้าดอกพูดอกไว้กูมอดก็ก็ดีก็กะได้ป่วยดอกตาอยู่ยอปากเกอะ